ความรู้สึกของหัวใจ ที่มันกำลังรับรู้ชีวิต รับรู้ลมหายใจ รับรู้ความซาบซ่าน ที่มันเกิดขึ้นจากความสงบ ท่ามกลางธรรมชาติ และเสียงของวิหกนกกา เสียงของแมลงในป่า เสียงของสายธารน้ำไหล ที่มันกำลัง ซาบซ่าน ลื่นไหลอยู่ในหัวใจของเรา เป็นความรู้สึก ของความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เราจะใช้ชีวิต ด้วยความปรารถนายิ่งใหญ่ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง เพื่อนำพาตัวเอง และคนที่เรารักหรือนำพาผู้คนในโลกนี้ไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือการ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ กำลังใจที่จะทำให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตของโลกได้ เราจะต้องหลอมรวมใจกัน เราจะต้องใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ด้วยการเปล่งประกายของความรัก และความยิ่งใหญ่ในตัวเอง ขอให้เราทุกคน จงพร้อมใจกัน ตั้งปณิธาน ด้วยความแน่วแน่ ที่จะ ก้าวผ่านวิกฤตของโลก เพื่อสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของเราร่วมกับมนุษยชาติทั้งมวล และนี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุด ของพวกเราทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ภารกิจในการสร้างสรรค์ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ภารกิจในการ ใช้ศิลปะและวิธีการที่ล้ำเลิศที่สุด เพื่อนำพาอนาคตมนุษยชาติไปสู่ความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง